นี้พบกับพระเอกสรัมดังเสน่ห์ริเกผิวขาวน้องบูม อดิเทพครับรับใช้ผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านในบทบาทของราชันลูกของหลวงชาตินะครับ เอามาฝากไว้สำนักดาบตั้งแต่เล็กๆนะครับราชันก็มีพี่ นะครับซึ่งเป็นแฝดผู้พี่แม่พาหนีไป
เสียงเจ้าดำ พูด ดัง ส่งเสริม ด้วย คอยรวย ช่วย เออ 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 รักคุณนี้ หลัง สายทาน สถาน ทุกนาที ผู้ชมมี ความหมาย เออ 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 มากมาย เสมอ
น้องคัตเตอร์น้องเจ้านายครับ
หากไม่มา เชื่อไหม ว่าใคร เพราะอยากเจอ เธอจ้า เออ เออ สาย ตาจ้อง
ฝากไว้ด้วยความเมตตา บอกแล้วครับผู้นำทีมงานผู้ร้องนะครับ
เมื่อก็ รัก ยัง รอ ป้าปอง รอ หาคนครอง มาลัย เออ เออ มอบให้ เรา รักนานๆเลยนะ สางซาคงสาว ทุกงานยังเอา วางวอนอ่อนเอาไว้ หยิบยืนยืนยันสักวันต้องยิ่ง ใหญ่ ฝากลิเกไทย ปัญญาดวงใจ ดัง ไป ทั่วทิน
ยาวก้าวยอด ต้นหญ้า รับใช้ผู้ชมครับ
ไอตัวนี้มาอีกแล้ว
รับรางวัลน้ำใจก่อนนะจากคุณแม่น้องต้ารับรางวัลครับ ขอบคุณนะฮะขอบคุณ
ขอบคุณครับด้วย
ขอบคุณครับ รับรางวัลนะรับรางวัล
ผู้ ชมอย่าเบ
หนังสงสัยจะรู้ว่าอดิเทพออกนะครับ
พระเอ ก เงินบาท
สงสัยจะรู้ว่าหัวหน้าออกเปิดซะเต็มที่เลย
หนูเป็น ทายาทพ่อปัญญา พระเอกตัวดำไม่ธรรมดา ขอเจรจา ฝากใจ10 นิ้วพนม ก้มคำนับสวัสดีครับ ทุกคน น้ำใจ ช่อชวงปวงชน ทุกครั้ง ทุกหน มอบให้ พระเอกมันนอก เสียงออกนา สงสาร บ้างนะ นาน
พระเอกด้านนอกเสียงเหนื่อยๆนะครับ น้องบูมเสียงแหบแห้งขอประทานอภัยนะครับ เจ็บคออยู่นะครับเป็นไข้นะครับ
สวัสดีจ้า
ลิเกมีมารยาทนะเขาอย่างนี้
อาจิบหายไหวจนลิเกกูจะศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวฟังเสียงร้องจากน้องเตอร์หน่อย
อ่ะคอปเตอร์ร้องคอปเตอร์ร้อง
น้องนายลำฮะ
อ่ะน้องเจ้านายลำ
ตลกเล่นดีมีดาวะ นี่แหละนะยาวเปล่ายอ
เฮ้ยอ้าวละ
อะไรอ่ะ
เล่นไปเล่นมาเอาของกูไปหาแดกกันแล้ว ไอ้แต่ถ้าฟรีคลิปแม่งก็
เอาล่ะหนูไม่รู้
เด็กๆรับรางวัลนะฮะรับรางวัล
ลอยหน้าลอยตาทั้งฉีกนะ
รับรางวัลนะรับรางวัลโอ้โห สายตาไม่ได้หาแดกเลย
ไอ้ต้นดูแลที่ดูแลหน่อย
โอ้ยเบาๆ
เบาๆเพิ่งจะขวบกว่าเอง
ขอบคุณนะฮะขอบคุณรางวัลน้ำใจนะที่มอบให้
สงสารเนาะ
ครับผม
อายุนิดเดียวใส่หัวด้วยนะ
เอาขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ
ขอบคุณนะขอบคุณ
ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจนะครับยังไงก็ นั่งชมเป็นแรงใจวันนี้
ครับผม
นานแล้วไม่ได้มาแถวนี้เพราะว่า
ครับ
โควิดด้วย
ใช่ฮะ
นะครับช่วงนี้การแสดงก็เริ่มกลับมาแสดงได้แล้ว
พอการแสดงเริ่มกลับมาแสดงได้
ก็ ใช่
น้ำก็เริ่มจะท่วมแล้วฮะ
เดี๋ยวก็ไปแล้ว
เดี๋ยวก็ไปน้ำไปแล้ว
น้ำอยู่ไม่นานหรอกเดี๋ยวก็ไปแล้ว
ครับผม
นะครับนั่งชมเป็นแรงใจไปยันเลิกวันนี้แสดงดึกเป็นพิเศษเพราะว่า
ครับ
เราเวลาช่วงแรก
เรา รับสองจ็อบ
ต้องจ้องยังไงอ่ะ
เรารับลำวงด้วยรับลิเกด้วย
ขอบคุณครับคุณฮะเดี๋ยวรับรางวัลน้ำใจ
ใช่ รอด้วยครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับนี่เล่นใกล้บ้าน
ขอบคุณฮะ
ไอ้ต้นได้เยอะกว่านี้กันเถอะ
โอ้โห
ญาติเยอะ
ขนเหล่ามันมาดู
เฮ้ย แบงค์พันแล้วไหม รางวัลดีอย่างนี้กะหรี่ไม่เอาแล้วเรา
แล้วแต่มึงเลย มากูอิ่มแล้ว
ขอบคุณนะเอาคืนคุณตกนะ
เอ๊ะกูบอกแล้วไงปากมาให้กูคนเดียวคณะเนี้ย
เพื่อนกูเพื่อนกู
ไอ้ต้า
อะไร
ไอ้ที่มึงร้องแล้วของกู มึงนึกใหม่คิดใหม่คิดสิร้องใหม่คิดสิคิดสิคิดอันใหม่ร้อง คิด
คิดซิคิดซิอะ กิโล
เฮ้ย
เอเปเซ เอลัมตา เออุตตะ
กูว่าใช่
อะไรวะมึง
มึงว่าไง
เอาชายแท้
ชายแท้
เป็นกระเทยหรือเปล่าคะ
ไม่ได้เป็นครับ
แล้วเป็นอะไรคะ
เป็นตุ๊ด
ไม่เหมือนกันเหรอไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือน
อ้าวรับฟังจากน้องเจ้านาย
น้องเจ้านายร้องเพลงนะฮะ เอาก็เริ่มยังไงนี่เกมมึงกลัวไหมซะแล้วเนี่ย
อ่ะจับไมค์ร้อง แล้วแต่มึงเลย
นั่งลงก่อน เราเป็นเพื่อนด้วยกันเนี่ย4-5 คน
เพื่อนกันทั้งนั้นแหละ
อ้าวที่ไม่ใช่ว่ามีดาบของแม่ครูช่ำช้อย
แม่ครูแช่มช้อยก็ฝึกเพลงดาบเพลงทวนให้เรา
พ่อของข้าชื่อว่าหลวงชาติ
เป็นช่วงเวลาที่แช่มช้อยครับเดินทางมา
ประการสำคัญในมันกุ้มใจอยู่หลายเรื่อง
มาเร็ว โอ้ยเข้ามาอยู่แล้วนี่แต่งตัวสวย ไปเข้ามาเร็ว สวัสดีค่ะ
เป็นไง
ทำไมอ่ะ
ปากอยู่โพท้องตูดอยู่วิเศษเนาะ
ฉันหา
นี่ช่ำช้อย
จ๋า
จะเป็นสาวไปนานแล้วเนี่ยเหตุใดเจ้าจึงทำแบบนี้
สวย
มันดูไม่งามเลยถ้าใครไม่เห็นเข้าจะดูไม่ดี ที่เป็นชายที่เป็นหญิงสมควรนะที่จะเข้ามาในที่นี้
สวยเนาะ น่ารักกว่าที่ได้แต่งหน้า
แม่โคน่ะ
ยูหูกูอ่ะ
ก็มีชมมาก
ก็สวยก็บอกก็ชมก็สวยไป
ก็แน่นอน
น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ หน้าหักอ่ะ ถ้าโด่งโด่ง
เขาแล้วอะไร
มึงก็โด่งแต่โด่งข้างในอ่ะ
เฮ้ย ราชัน
วันนี้ได้ข่าวว่าหยุดซ้อมไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้ว
เหตุใดเจ้าถึงมาที่นี่ล่ะ
อ้าวก็วันนี้เห็นแม่แต่งตัวสวยก็มันโตเป็นสาวแล้วมันก็ต้องเริ่มอยากมีความรักอ่ะ
จะรีบไปไหนจะมีความรัก ยังเด็กยังสาวอยู่เลย
อย่าจับ
อย่าไปเอานิสัยอ้อยค่อนมาใช้สิ10 ขวบก็มีผัวแล้วน่ะ
10 ขวบมีผัวแล้วเหรอ
มีแล้ว
เอ๊ยยังไงซะแล้วอ้อยควัน
ทำไมอ่ะ
ผัวก็ไม่มีทำไมท้องซะได้
เขาท้องที่ไหนล่ะเขาอ้วน
อ๋อ แดกไม่ดูกำลัง
ลงพุง
คือว่าช่างช้อยอะรักราชันอยากได้ราชันเป็นผัว
เจ้าช้อย มันไม่ถูกต้องนะ
ไม่ถูกต้อง
เราเป็นศิษย์เป็นครูกันมีที่ไหน ที่ อาจารย์จะมาเอาศิษย์ทำผัวนี่ไม่มีหรอก
เป็นครูคนแล้วเป็นโอ้โห น้องแม่คุณพยายามจะคว้า คอเสื้อให้กว้าง
ทำไมอ่ะ
ที่หมายจะถึงสะดือหรือยังไม่เห็นร่องนม
มึงจะไปแซวเขาเยอะดิลิเกเนี่ย
โอ้โหแม่คุณ
ช่างช้อย
ว่าไง
มันไม่ดีหรอกพี่ขอร้องล่ะเจ้ากลับไปเถิดที่สำคัญเนี่ยวันนี้วันหยุดพี่ขอพักผ่อนได้ไหม
ไม่ได้ตกลงไม่รักใช่ไหม
เอ้าก็รักไม่ได้ก็ไม่รักไง
จะเป็นจะตายจะร้ายจะดีจะลองดูทีมันจะไปอย่างไร
ตายแล้ว
ตายยัง
ต้นห้างนี่ห้าง
ทำไมอ่ะ อะไรอ่ะ
ไอเวนกูให้ห้ามนะ
นี่เขาแถมหนังตะลุงเหรอลิเกเราเนี่ย
ทำอะไรเนี่ย
จะเป็นจะตายจะร้ายจะดีฉันจะลองดูทีว่าจะเป็นอย่างไร
น่าเกลียดที่ไม่ชอบ
หากแม่ไม่ยอมเป็นผัวหากแม่ไม่ยอมเป็นผัวพี่นึงใจลอยจะมาผู้ชา
มันไม่ใช่
ย
ช่วยด้วย
ไปมา
รา
ถูกฟันมานะครับ
ช่วยก่อนช่วยก่อน
ใครวะ
ว้ายไอ้แก่ที่ล้มตั้งเยอะตั้งแยะไปล้มมาล้มตั้งแยะรู้ไหมคนกำลังเขาได้เขาเห็นเขากำลังจูจีดูดีกันแต่เขาไม่แฟนกันจะรู้ไหม
เอาตาเอ๋ลมออกตูดไปแล้ว
ไม่ต้องเลยลุกขึ้นมาเลยแกจะแก่แล้วแก่เลยแก่กระโหลกกะลาไม่ดูบ้างเหรอว่าเขากำลังจูจีกันอยู่
เฮ้ย
มึงก็ไม่ไหว
หมดลมเองแล้ว
สวยอ่ะ
โอ้ไม่มีช่องไฟ
คนที่ไหน
ไม่มีหยุดพูดเลย
เฮ้ยนี่เป็นใครฮะ
ใจเย็นก่อนนี่หลวงชาติไงจะไม่ได้เหรอ
หลวงชาติอะไรเล่า
พ่อพี่ราชันนี่ไง
โอ้ โห
รู้
เป็นไง
มีกระดูกก็บอกว่า
ตอบตอแหลละลายเลย
ลุกขึ้นมาลูก
สวัสดีค่ะพ่อผัว
เฮ้ย
แฟนลูกชาย
ใช่เหรอ
มันก็พูดไปเรื่อยไม่ใช่ ไอ้นี่ยัดเยียดให้กูเชียว
อย่าพึ่งนะลูก อย่าพึ่งนะลูกอย่าพึ่งมีแฟนตอนนี้ พ่อมีเรื่องสำคัญจะต้องให้เจ้ารีบปฏิบัติโดยด่วน เพราะในขณะนี้วังหลวงเกิดการทุรยศปราบดาพิเศษ ประการสำคัญ บ้าน หรือว่าวังหลวง จะสุขสงบได้ ไม่ใช่ เพียงแค่กองอิฐกองทราย แต่หากอยู่ที่คนลูก ที่จะอยู่ที่นั่น บ้านจึงสงบสุขร่มเย็น
แต่ผมคิดว่าทุกวันนี้บ้านเราจะปลอดภัยได้ต้องกระสอบทรายนะพะยะค่ะ
คนละอย่างกันคนละเรื่องแล้ว
ทะลุหลังบ้านกูมาแล้วด้วย
มันคนละอย่างกันแล้วไอ้บ้า
กูจะอยู่ กูห่วงบ้านเลิกกับกูกลับบ้านก่อนได้ไหม
ใจเย็นพ่อ
เอาอย่างนี้หนูต้องรับปากพ่อนะลูกเดินทางเข้าวังหลวงและไปดูแลโอรส อัญเชิญให้เขาปลอดภัยให้จงได้นะลูก
เป็นความต้องการของพ่อหลวงชาติ ลูกราชัน ก็เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของชายชาติทหาร ถ้าเช่นนั้น ราชันได้สัญญาว่า จะเดินทางเข้าสู่วังหลวง เป็นองครักษ์ราชบุตรอัญเชิญ เสมือนว่า อัญเชิญนั้น คือผู้ ที่อยู่เหนือชีวิตของลูก
สัญญากับพ่อนะลูกสัญญา
สัญญาและสาบานเลยว่า จะทำให้สุดกำลัง รักษายิ่งชีวิตของราชัน
ขอบใจมากลูก
ช่างช้อย
จ้า
พี่ห่วงพ่อพี่นะ พ่อพี่อายุมากแล้ว ดูแลด้วยนะ
ได้เลย
เสร็จธุระแล้วพี่จะรีบกลับมา
พี่ระวังนะระวังตัวด้วยนะ
อ่ะ ประคองพ่อเข้าพักหน่อย
โอ้โหแล้วเขาไม่ น่าเดินมาให้ลำบากลิเกเลย
เก็บพ่อหน่อยเก็บพ่อหน่อย
ไปลูก
ไปพ่อ
ไปพ่อไป
อย่ารอช้าเลย
เฮ้ยเดี๋ยวกูมาหาด้วยสองตัว
รีบไป
ไม่เอาไปด้วยไง
โอ้โหพละ ไปอยู่นี่เนี่ย
เอาลำเลยฮะ
เป็นคำร้องขอ ของพ่อ เอ่ยไข่ ไม่มัวรำไร รีลา
เฮ้ยดูนี่มันเก็บหลังกระสุนแล้ว
เขาลำ
หลับไม่แปะตีนกันนะ
ไปทำหน้าที่ผู้พิทักษ์ผู้เป็นจอมหลัก นักครา
ตามคำสั่งของพ่อให้ปกป้องราชบุตรอัญเชิญ
เกิดเป็นผู้ชาย ต้องช้ำชองไม่หม่นหมอง ประมาท
วันที่ 20 พบกันที่วัดชัยโยวรมหาวิหาร
ครับผม เด็กสองคน ตัวเล็กรับรางวัล
รี บเข้าวังหลวง
รับรางวัลนะ
เพราะห่วงบัลลังก์ ภาวะพวัง ภาวะ
นี่ขนาดรับรางวัลยังถือไมค์มาเลยเนี่ย
มันจะเอาไม้ไปทำไมวะ อาจจะร้องก็ได้ฮะ
เดินทาง ยังเสียงทาย บอกเพื่อนชาย
ว่า
อย่าช้า ฟังยาวร้องต่อ แม่พ่อน้องพี่ ปรบมือสักที เถิดมา
ใครปรบมือขอให้รวยนะฮะ ไปฮะเลิกร้องได้แล้ว
อดิเทพเล่นด
อุ้ยมีร้องด้วีย
สเต็ป ต้องรีบเก็บ ผ้า
โอ้โห มึงพูดเอาให้งั้นอ่ะ อุ้ยเสียงดีไม่เหมือนนิสัย
มีงานข้างหน้า คลาใด ก็รีบไปหา ชัยยา
หาเราดิ
จะพูดถึง